น้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ
เออนะเออนะ ลืมรอบเลย ยกดูครับเป็นไงครับ ไหนบอกสิดูบล็อกซิเป็นไง
โอเค ได้ครับ
ดูบล็อกซิเป็นไง บล็อกเป็นไงครับ คลิกสะอาดเลยไหมครับ
ครับใสครับ
เทคนิคการพิมพ์อันนี้สุดยอดไหม
สุดยอดครับ
สียางตันไหม
ไม่ตันครับ
สียางไม่ตันนะ
แล้วก็ ปาดได้คม คมชัดจริงๆครับ
ใช่ไหมสีลงลายสีที่ลงเสมอกันหมด
ครับ เสมอกันหมดขอบนี้ชัด ครับ
ใช่ไหมครับ อ่าครับได้ครับเยียได้เลยครับ
ขอบนี้ชัด ครับ รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ รักนะจ๊ะ
เออ
รักจริงๆรักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ
เออนะเออนะ เออนะเออนะ
รักจริงๆ สุดยอด
ได้ให้หน้าเซตหน่อยครับ ลงถึง เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ
ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับได้ครับ
ได้นะฮะ
ได้ครับ
ครับสวยไหม
สวยครับเข้มชัดดีครับเข้มดีครับ
สียางที่นี่เป็นไงครับ
สกินดีครับลื่นดี
ลื่นดีนะ
ลื่นดีครับง่าย
ลายสีสวยไหม
สวยครับเป็นเงา
เสมอนะ
เสมอครับสีเนียนดีครับ
นี่เขาเรียกสีอะไร
อันนี้เรียก
สีทนได้
สีทนได้
อ่าครับรอบสองครับ
สีทนได้ครับ
เชิญครับรอบสองครับ
ครับ
โรแมนติกด้วยโรแมนติกหน่อยเออ
ครับ รักเธอจริงๆ
อ่า
สุดยอดครับ
ดูบล็อกซิเป็นไงครับ
ครับ
คลิกไหม
กิ๊กครับสวย
คลิกนี่คลิกใครอ่ะ
ครับ กิ๊กน้องคนใหม่
<laughs> อ่าครับได้ครับ
ครับ
แล้วดูผิวงานว่าออกเป็นไงฮะสองรอบ
ครับขอบชัดเจนดีครับสวย ผิวงานเงาเงาดีครับ
สีดูบางดีไหม
สีดูบางแล้วดูดูสม่ำเสมอดูดูเนียนดีครับ
กลบ กลบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ